ครับเด้อเบิ่ง
ทางนี้น่าจะยังนะ
เอาทุกมาหังทุกหังหาหังเลย นี่โอ้ตึงตึงตึง ครับ นี่ครับ กินตามมีตามเกิดครับ ของอยู่ ใกล้ตัว โอ้ เกษม ก้อยไข่มดแดงครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม แยกกัน
เออนี่แตกคู่ลงละคุณอ่ะ
โอ้ยเอาเอียงถังไหม เอามาแยกให้แยก
อ๋อมันไข่ตกลงมาหมดเลย ไหนเนี่ย
เราเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ เอาเปลี่ยนมือครับมือนี่โอ้ยหัวหน้าอยากครับลงโอ้ย โอ้ยเข้าใกล้กับบ่ได้ครับ หมดกัด <laughs> มันบ่กัดเลยเนาะ อุ๊ โอ้ย น้อยแทงแทงก็ตัวนี้พร้อมนี่ตัวต่ำนะ
แต่ว่าเขาแย่แล้วดิเอาห้างไง
เอาห้างหน้าห้างใหญ่นะห้างใหญ่นะ โอ้นิ่มนวลแน่ลูกพี่นิ่มนวลแน่ไข่หลาย นิ่มนวลนิ่มนวล
เต็มรถกูแล้ว
โอ้ เป็นอยู่ได้เนาะคนก็ได้
เป็นมักแง่เด้
เป็นหมักแง่เนาะคนนี่ให้มันตรงแน่คู่กับโคบย่องกับบ่ได้เนาะคู่กับโคบลงเพื่อนมัด
คนละมุม
โอ้ <laughs> ขาวจุดพูด
เรียบเรียบคือแทงสนุกนี่ละ
เออ ขาวจุดพูดอยู่ ย่องบ่ได้เนาะย่องรถ โอ้ย เอาแล้วครับพี่น้องครับ
ง้างออกเลยมันดงมดนี่
กัดพอนหำครับพี่น้องบัดนี้